ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กราบสำหรับคลิปนี้กสิ มาเปิดแบงค์งัวลูกคอกครับพี่น้องครับ โดยปกตินี่ ผมมาเสียพ่อแม่พี่น้องเดินทางมารับเองหน้าคอกแล้วครับกับราคานี่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะส่งฟรีให้100กิโลเมตรด้วยครับนอกเหนือจาก100กิโลเมตรก็ส่งเงื่อนครับแต่ว่าก็ต้องมีค่ารถด้วยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับเพื่อท่านใดชื่นชอบงัวสายพันธุ์ไทยแท้ไทยแท้ในกายพันธุ์ไปเลี้ยง ได้ลูกเมียพร้อมกับโทรมาหาผมได้ตลอด24โมงเลยครับ เบอร์โทรศัพท์กับ065-207-6884พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวผมสิอธิบายพ่อสังเขปไม่ทราบครับพี่น้องครับ เกี่ยวกับรูปพันสันฐานนี่แม่ลูกเมียลูกอายุ17 มือนี่ครับพี่น้องครับ17 มือลูกสาว นี่ลูกตัวที่สองงัวลูกคอกผมเองครับพี่น้องครับงัวตัวนี้ลูกออกได้ไม่เกิน 2-3 เดือนได้เสื่องเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ลูกเขาเอิ้นลูกหัวปีท้ายปีครับงัวแบบนี้ครับพี่น้องครับบ่ได้สูงหลายครับบ่ต้องถามหาความสูง ขอคนที่อยากได้งัวไทยไปเลี้ยงครับพี่น้องครับกับราคา 10,900 บาทครับพี่น้องครับ 10,900 บาท นี่ครับ ขายได้ราคานี้ครับแต่ตั้มก็นี่เอาไว้ก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าท่านผู้ชมก็ เห็นในคลิปก็โทรมาถามว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ตะกี้ผมกับท่านได้ขายนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ 10,900นะครับถือก็นี่ก็เบาแพงก็นี่ก็เบาครับส่งฟรีบ่เกิน100 กิโลถ้าเกิน100 กิโลคิดค่ารถน้ำครับพี่น้องครับ เนี่ยขายความเป็นไทยนะครับขายความเป็นไทย ท่านใดมักงัวใหญ่งัวสูงกับผ่านก่อนก็ได้แต่ว่าท่านใดชื่นชอบไทยท่านใดกลายพันธุ์ ก็พิจารณาเมืองครับ นี่ครับ10,900 บาทครับพี่น้องครับ นี่สายพันธุ์ลูกหัวปีไทยปี งัวเชียงเชียงครับพี่น้องครับงัวเชียงเชียงจับไปได้ รีวิวเห็นจัดๆครับพี่น้องครับ หูความครับปล่อยไว้ข้างคอกนี้ ก็บ่มีหนีเด้ครับพี่น้องครับปล่อยไว้ นี่ครับถึงบ่ได้ ปล่อยกระแสไฟปล่อยรวงกันไปทั้งหัวส่วนทั้งหมดแล้วก็ย่างกินอยู่แถวนี้ มันยังแรงมากกับมันเข่าคอเอียงคออยู่นั่นครับ เนี่ยเอาย้อนกลับมาชมกันพี่น้องครับฝากเบอร์โทรที่1 065-207-6884พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับ10,900นะครับพี่น้องครับ งดต่อนะครับพี่น้องครับงดต่อเพราะว่ามันเป็นงัวลูกคอกครับ ทั้งขายทั้งหักทั้งขาย เอา ของสื่อของขายนะครับสมบัติผัดกันชม สำหรับคลิปนี้จะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ